นี่เขาว่ากลิ่นเหมือนกุหลาบเนาะโหหอมมากไม่มีเม็ดด้วย กินสดๆเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับตี้นะครับจาก Farm To Go นะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปดูสวนมะกรูดหวานรสชาติส้มนะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองอยู่ที่อำเภออัมพวาตรงนี้เนี่ยครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าสวนนี้ครับเขามีเทคนิควิธีการปลูกอย่างไรนะฮะว่าจะทำยังไงให้มะกรูดเนี่ยหวานแต่รสชาติส้มได้ไปดูกันครับ โอเค
ถึงแล้วครับพี่
อ๋อยังพี่ปวดท้องพี่เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเค
A few moments later.
Giginya ompong mengerang rantau budal mendem nyusep tuyul gundul kesana kesini.
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
นี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราถึงสวนมะกรูดหวานชมพู่มะเหมี่ยวแล้วนะครับผมนี่ครับทางสวนของพี่น้องนะครับผมพี่น้องของเราเป็นทางเจ้าของทีมเจ้าของสวนที่นี่นะครับพี่น้องช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าทางสวนเนี้ยปลูกอะไรบ้างนะครับ
ครับหลักๆเลยนะครับของสวนเราจะเป็นส้มโอขาวใหญ่ของอัมพวาแล้วก็มีมะกรูดหวานส้มแก้วส้มจีนชูมะเมียว
ชมพู่มะเหมี่ยว
นะครับมะเมียวแล้วก็จะมีชมพู่สาแลกมีแดงอินโด
แดงอินโด
ปลูกเยอะมาก
ก็คือผสมผสานไปเลย
ผสมผสานหมดเลยครับ
อ๋อครับพื้นที่ทั้งหมดที่นี่ประมาณกี่ไร่ครับ
ที่ข้างหลังนี้ที่ยาวไปนี่อยู่ประมาณสัก2 ไร่นิดๆนะครับผม
ครับ เดี๋ยวอาจจะรบกวนทางพี่น้องช่วยพาไปดูหน่อยครับว่าที่เราอยากจะดูเรื่องของชมพู่มะเหมี่ยวเนาะแล้วก็ต้นประมาณไหนอะไรยังไงและมีวิธีการดูแลยังไงอาจจะช่วยพาไปดูให้หน่อยนะครับ
ครับยินดีเลย ได้ครับ ได้ยินดีครับผม
ครับ
นี่มะเมียวนี่ต้นนี้เลยครับพี่มีต้นนี้
ต้นนี้
เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเก็บให้พี่เลยแจกสดๆเลย
ครับโอ้โห
ขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับ
เด็ดสดๆเลยโอ้ลูกใหญ่อยู่ นี่เขาว่ากลิ่นเหมือนกุหลาบเนาะโหหอมมาก ทางบ้านอาจจะไม่ได้กลิ่นนะแต่ผมได้กลิ่นดูหน้าผมนะ โหหอมมากหอมจริงสดๆอ๋อ
นี่อันนี้แก่จัดถ้าแก่จัดจะเป็นสีประมาณนี้
วันนี้นะฮะสีประมาณนี้นะครับ
ครับ
ชมพู่มะเหมี่ยวที่สวนนี้นะครับ โอ้โห
แล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาว
สวยมาก
ผลนะเขาจะแตกลายงาเลยยิ่งแตกลายงายิ่งอร่อยยิ่งหวานครับ
อ๋อ ยิ่งแตกลายงายิ่งหวานนะครับ นี่มันกินได้เลยไหมครับ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมฮะโอเคผมขออนุญาตชิมนะฮะขออนุญาตนะ เป็นไงครับ
จะออกเปรี้ยวๆ
อือหือ นุ่ม อือหือ ชุ่มน้ำแบบ น้ำระเบิดในปากเลยครับอือหือ
ถ้าหน้าร้อนจะออกเปรี้ยวแต่ถ้าหน้าหนาวจะหวานครับ
อืมครับ
มันรอบที่ผ่านมาเนี่ยครับ
นุ่มมากดูครับ ดูสีนะ นี่นะ เคี้ยวได้
ของเราเนี่ยจะเลี้ยงชันโรง
ครับ
นะครับชันโรงเนี่ยเวลาดอกเขาบานนะครับเราจะให้ชันโรงผสมเกสรเพราะแล้วถ้าเราฉีดยาเนี่ยชันโรงเขาจะตาย
ครับ
มีคนต่อคิวซื้อเยอะเลยใช่ไหมคะอันนี้
อืม
เยอะครับเนี่ยครับถ้าเราห่อช้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ครับเหมือนแมลงวันทองเขาต่อย
อืม
ครับ
อืมอย่างนี้คือพี่ก็ไม่ได้ขายเหรอ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ขายครับพี่ครับ
อ๋อคือคุมคุณภาพเลย
ใช่ครับบางทีอ่ะมันเป็นจุดอย่างเงี้ยเป็นบุ่มอย่างเงี้ยครับผมบางทีข้างในอาจจะมีหนอน
เอาเป็นจุดเล็ก อ่า อืม
นะครับเราก็เลยไม่กล้าส่งไปเดี๋ยวเสียครับ
อืม อืมแต่ผมกินมายังไม่มีหนอนนะครับ
หน้าร้อนอ่ะผลไม้ชมพู่เนี่ยเขาจะแก่เร็ว
อืม
นะครับผลเขาดำ แต่การสุกอ่ะจะยังน้อยลง
อืม
ไม่เหมือนกับหน้าหนาว
ครับ
หน้าหนาวเนี่ยดำมันความดำเนี่ยดำช้านะครับผลจะแตก
อืม มะกรูดหวานลูกใหญ่มากเนี่ยลูกใหญ่มาก
แล้วก็อันนี้เป็นลูกเล็กๆที่เขา
กำลังขึ้น
เพิ่งใช่ครับ
มะกรูดหวานไม่ต้องห่อใช่ไหมฮะ
มะกรูดหวานไม่ต้องห่อครับ
โอ้โหดูมะกรูดหวาน
เนี่ยครับพี่
อันนี้เขาเรียกว่ามะกรูดหวานนะครับ
ครับมาหอมได้กินแล้วไหมครับ
โอ้โห
ครับ
หอมแบบหอมเหมือนส้มเลยครับกลิ่นส้มเนี่ยดูดิ
เปลือกเขาจะมีน้ำมันนะครับ
เนี่ย คือกลิ่นเหมือนส้มเลยมันคือสายพันธุ์มะกรูด
ครับผมเป็นมะกรูดหวาน
ครับ มะกรูดหวาน
ตั้งแต่เราปลูกเริ่มแรกชำกิ่งมานะครับลงดินเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก3
ครับ
ปีครึ่งถึง4 ปีถึงจะได้ผลกันแต่มะกรูดเขาติดผลง่ายถ้าเขาออกดอกเขาติดผลเลยบางทีเราเอาลงดินตั้งแต่เราชำเอาลงดินอะที่ถ้าออกดอกปุ๊บเขาสามารถติดผลได้เลย
ครับ
นะครับผลก็จะเป็นเล็กๆเหมือนที่เห็นเนี่ยนะครับ
เนี่ยผลเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ แล้วอย่างนี้ผลพวกนี้เราต้องคัดออกไหมครับหรือว่าไม่
ไม่ครับเดี๋ยวเขาจะโตเป็นแบบนี้ครับ
โอ้เป็นพวงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ลักษณะอย่างนี้เลยฟ้ามคืออะไรฮะ
ฟาร์มก็คือไม่มีน้ำ ครับ
อ๋อเนี่ยเป็นส้ม
แต่เนี้จะจืดเลยครับ
อ๋อมันฟ้ามไปแล้ว
ใช่ครับ
นี่มันคือส้มเลยเหรอ
ส้มครับข้างในเป็นส้มเลยครับ แต่จะไม่มีน้ำนะครับอันนี้ถูกไหมครับ
มันฟ้ามแล้วรสชาติเหมือนส้มเลยครับแต่ว่าไอ้ต้นนี้มันน่าเขาเรียกมันฟ้าม ไม่มีเม็ดด้วย เออ กินโหดเลย ตอนนี้นะครับพี่น้องกำลังพาเรามาเก็บ ดูนะครับไอตัว มะกรูดหวานนะครับที่เป็นส้มนะฮะ อันนี้ต้นนี้นะครับ
นี่ครับ
ลักษณะจะประมาณนี้ ในหนึ่งต้นเนี้ยคือมันออกเขาเรียกออกลูกเนาะออกผลเนาะได้กี่รอบต่อปีฮะ
ครั้งเดียวครับปีละหนึ่งครั้งใช่ปีละหนึ่งครั้ง
ครั้งเดียวนะครับปีละครั้ง แล้วปีหนึ่งครับต้นหนึ่งอะฮะได้ประมาณกี่กิโลครับ
ถ้าต้นประมาณนี้นะครับผมประมาณสัก 6-7 ปีเนี่ยก็อยู่ประมาณ30 กิโลขึ้น
ครับ
ครับถึง 70-80 กิโลก็มีบางต้น
ก็คือ 30ถึง80กิโลนะครับแล้วก็อันเนี้ยเวลาขายครับขายเป็นกิโลไหมฮะ
ครับ เป็นกิโลครับ
เนาะกิโลละประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมขายกิโลละ100 บาท
กิโล100 บาทนะครับนี่นะครับ
ครับ ผิวเขาจะเป็นน้ำมันเยอะบางทีเราปอกเนี่ยเราจะ รู้สึกเลย
นี่หวานหวานมาก
มะกรูดอะถ้าเราจะดูแก่ดูแก่พี่ลองพลิกตูดขึ้นมานี่เขาเรียกตูดลูกนะครับเขาจะโป่งนะครับผมเราดีดอะจะรู้สึกเลยนะครับ มันจะเป็นสีนั่นนะครับนี่อันนี้ก็แก่นะครับรสชาติอาจจะสู้ที่ว่าผลสีเหลืองไม่ได้แต่ถ้าต้นที่ว่าตกแรกๆครับพี่ผลจะใหญ่เหมือนเมื่อกี้
ดูโอ้โห ผม
จะเปรี้ยวๆนิดนึง
พี่น้องครับผมอยากทราบนิดนึงว่าที่เนี่ยครับมีการบริหารจัดการรดน้ำต้นไม้อะไรยังไงครับพี่น้อง
เราจะทำปั๊มนะครับที่สวนจะเป็นปั๊ม2 นิ้ว
ครับ
นะครับผมก็ดูดจากคลองที่ระบบน้ำขึ้นน้ำลงเวลาน้ำขึ้นเราก็จะดูดมานะครับผมผ่านท่อมาเปิดสปริงเกอร์นะครับรดต้นไม้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับผม
อ๋อก็เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์
ใช่ครับ
ทำให้พืชที่นี่ได้น้ำก็เกือบตลอดทั้งปีเนาะถูกไหม
ครับมีน้ำใช้ทั้งปีเลยครับ
ทั้งปี
ครับ
มีการดูแลเรื่องปุ๋ยยังไงบ้างครับ
ปุ๋ยที่นี่นะครับเราจะแบ่งเป็น2ช่วงก็หลังเก็บเกี่ยวก็จะเป็นในส่วนของฟื้นฟูต้นนะครับเราจะใช้เป็นสูตรเคมีก็คือ 2577 นะครับผมลงอัตราส่วนก็ต่อต้นก็ประมาณสัก1กิโลกรัมถึง1กิโลครึ่งต่อ1ต้นผ่านไปสัก2 เดือนนะครับเราก็จะใช้เป็นในส่วนของอินทรีย์อัดเม็ดนะครับลงก็อัตราส่วนก็ประมาณสัก2กิโลกรัมต่อ1ต้น
ครับ อ๋อครับ
นะครับ
ทีนี้ผมอยากทราบนิดนึงว่าที่เนี่ยเหมือนเคล็ดลับของนี่คือปลูกผลไม้แบบหลายชนิดมากใช่ไหมฮะทีนี้เขาจะมีรอบออกต่อปียังไงบ้างฮะ
ครับ อย่างสมมติส้มโอเนี่ยเขาจะออก 3-4 เดือนออกครั้งหนึ่งดอกนะครับผมแล้วก็เก็บเกี่ยวได้จะออกดอกเนี่ยประมาณ7 เดือน
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นมะเมียวนะครับมะเมียวเนี่ยพูดง่ายๆก็คือตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับผมไม่เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยปีหนึ่งมีแค่3
เปลี่ยน
รอบ
ครับ
ครับตอนนี้ก็คือเหมือนจะออกทั้งหมดเลยตั้งแต่ปลายปีมาตอนนี้ออกแทบทุกเดือนเลยครับแต่มะเมียวเขาไม่ชอบร้อน
ครับ
นะครับถ้าอากาศร้อนนะผลเขาจะแห้งเราก็จะไม่ได้ผลผลิตเลย
อ๋อ
ครับ
ก็ชมพู่มะเหมี่ยวก็ที่นี่ก็จะออกเกือบทุกเดือนเลย
ครับผม
นะครับก็เป็นจริงๆก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันนะครับ
ครับ เนี่ยพี่ชันรงค์นะครับตอนเนี้ยเขาย้ายออกจากนี่ไปครับพี่ไปอยู่ตามหลังคาบ้านหมดเลยพี่
อ๋อเหรอแต่สมัยก่อนเลี้ยงในนี้
ครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ยครับพี่เนี่ยมีตัวอยู่ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
เคล็ดลับของนี่ก็คือจะใช้มีชันโรงในการช่วยผสมเกสรนะครับทำให้ได้ผลผลิตที่ออกดกขึ้นมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
พี่น้องครับเนี่ยผมเดินมาชมสวนเสร็จแล้วเนี่ยมีตั้งหลายสายพันธุ์เนาะผลไม้เนาะถ้าเกิดผมอยากจะแบบว่าเอาไปฝากคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับต้องซื้อได้ทางไหนได้บ้างครับ
ของสวนเราก็มีทางเพจ Facebook นะครับผมก็จะเป็นสวนป้าแจ๋มพวานะครับผมเป็นเพจ Facebook เลย
อ๋อสวนนี่นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับทางบ้านสวนป้าแจ๋วอัมพวานะครับก็จะมีผลไม้แปลกๆอย่างเมื่อกี้ที่มีมะกรูดหวานนะครับแล้วก็มีถังชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ
ครับ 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 ครับ
ยังไงติดตามจากเพจได้เรื่อยๆนะครับก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพจก็จะลงไว้เนาะถ้าใครสนใจยังไงก็สั่งจองไว้ได้นะ
ใช่ครับ ได้ครับผมยินดีครับ
ครับ ต้องรอนานขนาดไหนครับ
ช่วงนี้ถ้าลูกค้าสั่งช่วงนี้นะครับผมจะถ้าเป็นมะเหมี่ยวเนี่ยก็จะได้ก็คือต้นปีหน้า
ครับ
นะครับผมเพราะลูกค้าช่วงนี้สั่งจองเข้ามาเยอะครับผมแล้วผลไม้เนี่ยผมใช้แต่ที่สวนของเราเองไม่ได้ไปรับของคนอื่นมาขายครับผม
ครับ โอเค วันนี้ก็ผมขอขอบคุณสำหรับเวลากับพี่น้องนะครับแล้วก็ความรู้ดีๆที่พามาดูวิธีการดูแลรักษาต้นไม้ต่างๆแล้วก็ต้นแปลกๆอย่างนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องมากนะครับ
ได้ครับ ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับทางสวนป้าแจ๋วที่อัมพวานะครับก็พี่น้องนะครับเป็นลูกชายของคุณป้าได้มาพาเรามาดูเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับในการทำงานจัดการสวนนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวเราดู EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนติดตามกับ Farm To Go กันครับ